มีคำถามให้เต้เล่นยังไง
เกี่ยวเอานี่ออก
หรอ บุ๊กไม่รู้อ่ะ
มันจะกดเหรอ
บุ๊กเล่นมั่วเลยเนี่ย ได้ไหมอ่ะ
เหรอ มันก็ต้องลองดู
ไป
นั่นแหละ
เย้ ฮึบกด กด กด
โอ้ย
ไม่ง่ายแบบนั้นว่ะ สงสัยเขาเริ่มรู้แล้วล่ะ ชึบ
หนู
โห นิดเดียวอ่ะ เอ
เอา
อ นั่นแหละ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้
พลาดพลาดพลาด อันนี้พลาดแล้ว
ได้ไหมวะ
ต้องให้มันฉลับไป ฟึบ
เออนั่น
ฮึบ มา มา
ฮะ โอ้โห
อุ้ย เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ
อ่า
ไม่ได้อ่ะ อันนี้ไม่ได้อ่ะ
เออ
เหรียญหมดอ่ะ
เออมา
ไป
โอ้
ปึ๊บ
เออ
มา
รอบนี้แหละเออ
เย้
มาแล้ว